ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิป รีวิว skin 1x Marty ของผม แล้วก็การอธิบาย rework 1x ด้วยนะครับ ซึ่ง 1x นั้นก็ได้ rework มาใหม่ทำให้มัน ดีขึ้นอ่ะมันแล้วแต่คนคิดอ่ะแต่สำหรับผมก็คือมันดีขึ้นมาก ซึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็จะไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า ซึ่ง 1x Rework นั้นก็จะ หน้าตาเปลี่ยนไปมากก็คือการเอา 1x Milestone 4 เอามาย้อมแมวนั่นเอง ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แมงย้อมแมวชัดๆโคตรน่าใจ ก็นะ ก็จะเป็นการใส่ผ้าคลุมสีแดง แล้วก็เป็นแบบว่ามีตาสีแดงๆวิ่งวับวิ่งวับอยู่ตรงนี้ด้วย ถือดาบสีดำเหมือนเดิม แล้วก็ ทุกอย่างจะเหมือนเดิม แต่ว่าก็คือแบบมันเอาผ้าคลุมสีแดงแล้วก็ อันเนี้ย เอามาย้อมแมวนั่นแหละ ส่วนการตีปกติก็จะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าMade Infection นั้น มันก็จะ ทำให้มันเร็วขึ้นนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู อย่างนี้เลย นี่แล้วพอเสร็จปุ๊บเราสามารถวิ่งได้เลยมันโคตรขี้โกง นี่เสร็จปุ๊บเหมือนจะได้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ แล้ว Made Infection อ่ะมันเร็วขึ้นมาก เพราะผมไปเจอกับตัวมันหลบยากมากเลย คุณเห็นอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบอู้ช้าว่ะช้าว่ะแต่คุณแบบปีแบบอยู่กับตัวโอ้โหแม่งโคตรยากเลยนะ ซึ่ง Made Infection ของวันเองนั้น damage ก็จะจาก 35 จะกลายเป็น 30 ก็ถือว่าดีแล้วเดี๋ยวมันโกงเกิน ก็ทำให้ Made Infection นั้นถือว่าปรับมาได้ดีขึ้น เพราะมันไม่ได้แบบสุ่มดวงอะไรอย่างนั้นแล้วอะส่วน skill Entanglement นั้นก็จะ การปาไปเหมือนเดิมเลย แต่ว่า มันจะเปลี่ยนจากการกด Pop Up แล้วก็ให้ speed 1x นั้น จะเปลี่ยนกลายเป็นการไม่ต้องกด Pop Up แต่ว่ามันจะมี Pop Up ขึ้นมาอยู่ดีนะ ของประกอบฉากนั่นแหละว่าง่ายๆแล้วก็ มันจะเด้งขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่ามันจะไม่ต้องกด แต่ว่าคุณนั้นก็จะถูก stun อยู่ดีทำไมแต่ว่าเยอะจังวะ แล้วก็ความน่าเกลียดของ Entanglement อีกอย่างหนึ่งก็คือมันดึงได้ ชิบหายแล้วไงกูแม่งโดนดึงยับๆแน่เลย เอาเป็นว่ามันก็สามารถดึงได้แล้วก็ทำให้ติด stun นั่นแหละอย่างเงี้ย แล้วก็ Entanglement จาก damage 10 จะกลายเป็น 15 นะ ก็แรงขึ้นเนี่ย ส่วน skill Unstable Eye อันนี้จะเปลี่ยนไปอยู่พอสมควรเลย เพราะว่า คุณสามารถแบบวิ่งวิ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบกดใช้อ่ะ แล้วก็แบบวิ่งเข้าไป jump scare ฝั่งตรงข้ามได้เลย แม่งโอ้โห แบบเปิดปุ๊บอยู่ดีๆวิ่งมาเข้ามา เป็นคุณกลัวไหมล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Unstable Eye นั้น จะเปลี่ยน การที่มันเป็นแบบสีเหลืองๆอ่ะมันจะกลายเป็นสีเขียวแต่ว่าอันนี้ที่เห็นเป็นสีแดงเพราะว่า มันใกล้ตายนะถ้าเลือดยิ่งน้อยอ่ะ ศัตรูจะยิ่งเลือดไอ้แบบยิ่งเป็นสีแดงถ้าคุณเปิดนะ แล้วก็ Unstable Eye นั้นจะเปลี่ยนจาก การให้ speed 1เป็นเวลา5วิจะกลายเป็น speed 2 1.25 วิ แล้วก็จะให้ Blindness 7แต่ว่าจะเปิดจุดให้ 1x นั้น8วิเลย ก็ถือว่าดี ส่วน skill โอ้ยโอ้ย ที่เรารักกันนะก็ ตอนนี้มันไม่สามารถฆ่าคนได้แล้ว วงเล็บไปเฮียละ ก็คือ ถ้าฝั่งตรงข้าม ฝั่ง Survivor นั่นแหละ มันติด glitch โอ้ยโอ้ยจะสามารถทำ damage ทำให้เราตายได้แต่ว่าโอ้ยโอ้ยถ้ามันไม่ตัวเราไม่ติด glitch โอ้ยโอ้ยจะ ทำให้เรานั้นติด glitch แล้วก็ติด poison เป็นเวลา8วิทั้งคู่ ซึ่งแค่มีโอ้ยโอ้ย2ตัวคุณก็ตายได้เหมือนกันนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถเสกโอ้ยโอ้ยแบบว่าศพซ้ำได้แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ skill มันก็เปลี่ยนจาก200วิกลายเป็น30วิแทน ซึ่งก็ balance ขึ้นเพราะว่า ถ้าแบบ คุณสามารถไปเสกศพซ้ำได้ในเวลา30วิอ่ะคุณคิดว่าเซิร์ฟมันจะเต็มไปด้วยโอ้ยโอ้ยไหม ก็เอาเป็นว่าการอธิบาย 1x Rework ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดู skin Mastery 1x กันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้ skin Marty 1x แล้วนะครับ skin ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นซามูไรผู้หญิงก็ จะใส่หมวกแบบซามูไรเลยแล้วก็มีดาบ ประกอบฉากเอาไว้อยู่ด้านหลังอย่างนี้ แล้วก็จะมีดาบที่ใช้อย่างแท้จริงอยู่ตรงมือนี่ดาบดำเหมือนเดิม แล้วก็จะใส่กางเกงยีนสีดำหน้าแบบกับบี้นะกับบี้แสนหน้าแล้วก็มีวงแหวนทูตสวรรค์ ซึ่งมันฆ่าคนมันขึ้นสวรรค์ได้ไง ส่วนการฟันปกติก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นการยืดดาบไปด้านหลังแล้วก็ฟันมาด้านหน้านั่นแหละ ส่วน skill Made Infection นั้นก็จะ เป็นการยืดแขนขวามาด้านหลังหมุนดาบแล้วก็ปาดไปด้านหน้า ออกมาเป็นคลื่นดาบซากุระสีชมพูสุดแสนจะมุ้งมิ้งคีคุอโนเนะเว ส่วน skill Entanglement นั้นก็จะเป็นการ หยิบ ชูริเคนออกมา3อันแล้วก็ปาไปด้านหน้าอย่างนี้ ทำไมผมรู้สึกว่า hitbox มันใหญ่ขึ้นวะ ทำไมเลย ส่วน skill Unstable Eye นั้นก็จะ เป็นการจับหมวกด้านหน้าแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้ นี่ แอคหล่อไว้ทีส่วน skill การเสกโอ้ยโอ้ยนั้นก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตายซะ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  นี่ เสกโอ้ยโอ้ยก็จะเป็นการ คุกเข่า ชูแขนแล้วก็ แล้วก็จับดาบกลับมา ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมี รางแยกของเราออกมา แล้วก็มีดาบปักด้วยโอ้โห น้องไปโดนอะไรมา เอาเป็นว่าช่างมาเถอะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รีวิวอะไรเสร็จหมดแล้วเราก็จะไปดู ฉากปิดกันเลยดีกว่า ซึ่งฉากปิดก็จะเป็นการนั่งหาวแล้วก็จิบชาไปวันๆแล้วก็มีศพล้อมรอบอย่างนี้เลย ซึ่งตอนนี้การรีวิว 1x Skin Marty ของเรานั้นก็ได้จบลงแล้วเป็นไงบ้างทุกคนที่รับชมคลิปนี้มาถึงตอนนี้นะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างตกหล่นไม่ใช่ตกหล่น ไปบ้างก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะยังไม่รู้อะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะ เพราะผมก็จะไปเล่นเกมเอ้ยไม่ใช่ผมก็จะไปตัดคลิปแล้วบ๊ายบาย